พร้อมเลยคร
พร้อมัค่ะ
บมา เริ่ม
อ่ะเริ่มมันผ่อนคลายขึ้นเยอะไหมกับที่มันจะได้ on air แล้วอะ
ผ่อนคลายเหรอ ก็ถือว่า อืม โอ้
โอ้อายุโอเค
you okay โอเคไหม
โอเคไม่กรอบไม่หลุด
โอเค โอเค
มันเป็นไงบ้างมันผ่อนคลายมากขึ้นไหมลูก
ผ่อนคลายเหรอ
อืม
ก็ถือว่าโล่งใจไปเรื่องหนึ่งเพราะจริงๆตอนถ่ายทำเราก็
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แอบกังวลนิดนึง
แอบกังวลแล้วเราก็ support กันและกันด้วยที่ว่า เรื่องนี้เราใช้เวลาถ่ายทำเวลาน้อยมากแล้วก็ แต่ละวันต้องถ่ายซีนเยอะมากค่ะ ใช่ก็เลยถือว่าเป็นช่วงหนึ่งที่เราต่างคนต่าง support กันเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านมันไปด้วยดีแล้วก็ออกมา
อืม
ด้วยดีค่ะ
อืม
อืม
ด้วยเวลาที่น้อยแล้วก็ความยากของบทด้วยหรือเปล่าคะทำให้การ
ใช่ ใช่ค่ะออมว่านะเวลาคือต่อ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขารู้แล้วเนาะว่ามีกันกี่ตอนใช่ไหมคะ
ยังไม่
บอกได้เลยค่ะ
เหมือนจะมีแล้วค่ะรู้แล้วรู้แล้วก็คือตอนมันมากขึ้นแต่เวลามันอาจจะพอๆกับเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
มันขยายเวลา
เออเราต้องใช้เวลาหนึ่งวันแล้วก็ถ่ายซีนเยอะขึ้นแล้วก็มันมี
อ่าใช่
action ด้วยมีแบบเต้นด้วยมีอะไรด้วยมันเป็นซีนใหญ่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบใช้เวลาเยอะมากก็ตอนแรกก็แบบมีความเครียดเกิดขึ้นเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราทำงานด้วยกันเนาะแบบเรา support กันไปเรื่อยๆแล้วก็ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยมันทำให้ทุกอย่างแบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีออมก็ดีใจมากเลยค่ะที่สุดท้ายแล้วมันเสร็จแล้วแบบได้ดูเบื้องต้นแล้วแบบ
อืม
คุ้มเหนื่อยจริงๆอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
มันหนักหนา
เออ
ออมได้ดูแล้ว
ขนาดเพราะว่า
ใช่ใช่
ด้วยระยะเวลา on มัน ชั่วโมงกว่าใช่ไหมเพราะว่ามัน on 2 ทุ่มกว่าใช่ไหมแล้วก็จะจบเกือบ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
4 ทุ่ม
ใช่
มันต้องหนักหน่วงแค่ไหน
เออนี่ไม่เคยรู้เลยว่าถ่ายกี่ซีนเท่ากับหนึ่งตอนอะ แต่ว่าแบบเออก็6
<laughs>
โมงเช้า4 ทุ่มกันเกือบทุกวันเลยเนาะ
เออ
ใช่บางวันเลยไปเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไม่งั้นพี่ถามความหนักใจของ character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
เอ
ความหนัก
อตอนเออความหนักใจความท้าทายของ
หรือความท้าทาย
character อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
จริงๆ ความท้าทายของตัว character หลิงก็คือหลิงว่าเป็น action
อ่า
ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลิงไม่เคยทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลิงกลัว นักแสดงที่ปูกับหลิงอะเจ็บ
อ๋อพี่สตันใช่ไหม
คือหลิงไม่ใช่หลิงกลัวมากแล้วใจหลิงก็แบบไม่อยากทำลงไปอะแต่มันก็ต้องทำคือต้องทำให้ครั้งเดียวให้มันจบเลยจะดีกว่า
อ่า คือมันต้องเป๊ะ
ใช่จะดีกว่าให้เขาเจ็บซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบกัดฟันสู้
อืม
อืม
ใช่กับจิตใจของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคิวพลาดไหมคะ
ฮะ
มีคิวพลาดไหมคะระหว่างถ่ายทำ
ไม่มีค่ะไม่มีพลาดใช่ไม่มีพลาดค่ะ
อืมอืม
คือหลิงก็ต้องแม่นคิวมากเลยนะคะในคิวบู
ใช่ก่อนที่จะ ถ่ายทำอะค่ะเราก็จะซ้อมกันอยู่หน้าซีนหลายหลายหลายครั้งก่อนที่จะถ่ายค่ะ
อืม
แล้วอย่างหลิงมีได้แผลกลับบ้านมาด้วยความที่เราจะต้องบู
มีค่ะมี
อืม
ตรงไหนตรงไหนบ้างหมายถึง
จริงๆคือมีทุกวันเลยก็อาจจะมีส่วนมากก็จะเป็นแขนไม่ก็ขาที่มีรอยช้ำ
นี่มีซีนชกมวยแล้วก็เลือดไหลตรงนี้
โอ้
ไหลอะไรไหลเลยเหรอ
ใช่
เพราะว่าแบบเหมือนเราไม่มีผ้าพันนวมมาตอนนั้นเรา
ฉลับอะไรอะ
อ่ะ
ก็คือแบบต่อยแรกๆพี่หลิงเขาก็คงไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยจำได้ไหมที่เธออะไรเงี้ย
จริงๆมันพอใช้อารมณ์คือมันจะชา
อ่าอ๋อมัน
อ๋อ
ใช่
ยังไม่
มันจะชา
ร่างกายมันจะ
รู้สึกมันยังไม่
ก่อนเออ
ชาใช่
รู้สึก
แล้วแบบชีเลือดไหลเรารู้อีกทีหนึ่งตอนถอดนวมออกมาแล้วดิฉันก็แบบอ้าตายแล้ว
พอ ใช่
เอาไม่เห็นเหรอ
เออ
ถ้าเห็นอยู่ด้วยอยู่ด้วยตอนหมายถึงตอนที่พี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่นิดๆหน่อยๆไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ค่ะ
นิดๆหน่อยๆใช่ค่ะ
พี่ออมดูแลยังไงบ้าง มือเจ็บเลยนะ
หรือว่าเราอ้า
เขามีทีมแพทย์ค่ะ
<laughs> เอาเหรอ
กองพี่นาย professional มากๆมีทีม
อ๋อมีแพทย์
เออมี
แพทย์มีแพทย์
สนาม
แพทย์โอ้ย
สนามเลย
อ่า
อุ้ยเสียดายเลย
เฮ้ยหนูอดทำหน้าที่เลยเนาะพี่เนาะ
เอออย่างนี้แหละ
เออ มันหญิงมันยากมาต้องเล่นบูด้วยแล้วต้องสวยด้วยในเรื่องอ่ะ
อืม
จริง
จริงจริง
เอาการันตีเลย
ก็ไม่
คือทำได้ไงอ่ะเนี่ยเตะอย่างนี้นะสมมุติจากเตะนะ
อ่ะแล้วหน้าต้องสวย
ผม
เออ
แล้วผมนี่ปัดเป๋แต่ยังเป๋อยู่ไม่แตกเลยไม่มีคำว่าแตกปัดอย่างนี้สวยตลอดการถ่ายทำ
อ่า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  อ่าอ่า อ่าคุณหลิงมีทริคตรงนี้ไหมเตะยังไงให้สวยมุมข้าง90
เออ
องศาของเรา
ล็อกหน้าไว้ค่ะ
ลองหน้าไว้
ล็อกไว้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่า
เออ
สวยแบบมีอยู่จริง
ไม่เรา ไม่มีก็คือตากล้องนั่นแหละช่วยเราก็
เออ
เออ
ทำอารมณ์ของเราให้เต็มที่ก็พอ
อืม
อย่างอื่นก็คือหลีกไม่ได้ห่วงเลยเพราะเป็นทีมเดิมที่เราไว้ใจกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่นายแล้วก็
อืม
ทีมตากล้องช่างหน้าช่างไฟคือทุกคนแบบ support หลิงเต็มที่หมดแล้วหลิงก็เลยแบบไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเลยค่ะ
อืมใช่
อืมอ่ะ
อย่างการบู๊อะค่ะพี่หลิง
ค่ะ
อ่ะ staff หรือว่าที่เล่นกับเราเขาบอกว่าเจ็บหนักแค่ไหนคะเราแรงหนักไหม
ค่ะ
หรือว่าให้เต็มหรือว่าให้เล่นจริงไปเลย
อืม อืม
เล่นจริงเหรอเล่นจริงก็คือไม่ใส่ safe เหรอคะ
เขาไม่ใส่เสีย
อืมหมายถึงว่าอาจจะแบบว่าต่อยจริงเลยด้วยหรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าเอามุมกล้อง
มีมุมกล้องบ้างแล้วก็บางฉากที่อย่างซีนล่มที่อยู่ใน pilot อะค่ะก็คือต้องตีจริงเพื่อที่จะให้มีน้ำกระเด็นก็คือต้องใช้แรงจริง
อืม อ๋อ
ใช่ส่วนอะไรที่แบบอันตรายมากสมมุติแบบเป็นคออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้มุมกล้องช่วยในการแบบ action ขอโทษ
อืมอืมอ่าให้ดู
ช่องเก้าค่ะ tie-in ค่ะ
ขอโทษนะอสมท
สมจริง
เอ
เออ
อแต่ว่า staff เขาบอกว่าแรงดีเนาะเราใส่เต็มที่เลย
ได้เต็มที่เต็มที่ค่ะ
อืม
อืม
ลมหัก
เออ
ไป6 คันอะ
หกคันนะ
มันติดมาข้างนอกมาออมเขาติดมา
หาไม่มี
หมายถึงติดมาแบบความแข็งแกร่ง
หรือชกมวย
อ
ความ
เออ๋ปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
อความแข็งแกร่ง ก็มีนะพี่หลิงก็ปกป้องออมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรอย่างงี้
เออนี่แหละนี่แหละ
เล่าหรือขิงคะ
เออ
ไล่ขิง
ขิงหรือเปล่า
ใช่
เอออ่ะแล้วของออมอะ
เออ
character เราเป็น
ของออม
ไอดอ
ยังไงบ้าง
นะคะ
ลสาว
ของออมความยากของตัวน้องไอล่าเนี่ยมันคือแบบเหมือนบางครั้งอะ บทบางครั้งแบบพอมันทั้งเรื่องแล้วอารมณ์น้องไอล่าอาจจะดูแบบไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่แล้วก็มีหน้าที่เล่นให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นให้มัน ดู
เสถียร
เสถียรอ่ะใช้คำว่าเสถียรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางครั้งแบบอารมณ์มันสวิงเนาะเราเล่นยังไงให้มันแบบ
อ่า
smooth ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเป็นตรงนั้นแล้วก็ตอนแรกๆก็จะมีแบบทำยังไงให้แตกต่างจากน้องเอิญแต่พอมาอ่านบททั้งหมดดีๆแล้วอ่ะก็ค้นพบว่ามันคือ
เออ
completely คนละคนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เอาว่าความยากอยู่ตรงนั้นดีกว่าความเสถียรของแบบการพูด
แสดงว่าออมดูเสร็จก็ต้องไปเช็คมอนิเตอร์ตลอดว่ามันจะเหมือน
แต่ว่าเรื่องเนี้ยเชื่อไหมว่าออมไม่ค่อยได้ดูมอนิเตอร์เลยหมายถึงแบบ ออมไม่รู้ว่าด้วยเวลาที่เร่งรีบด้วยหรือเปล่าแล้วแบบน้องไอล่าเขาจะ เปลี่ยนชุดนานเพราะว่า คือระหว่างซีนเปลี่ยนชุดนานแบบมันต้องเปลี่ยนเล็บเปลี่ยนผมเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เปลี่ยนลุคอ่ะ
อ c เซสซอรี่เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
อืม
มีเวลาน้อยกว่าตัวน้องเอิญจากใจซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบได้ดูหน้ามอน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วพี่นายบอกว่าโอเคหนูก็
อืม ถ้าพี่นายเคาะแล้วทุกอย่างก็
เชื่อพี่นาย
อ๋อโอเค
พี่นายเคาะคือผ่านผ่านจริงเราเชื่อมือกันละกัน
อ่า
แล้วใน part ของ
ด้วยความที่เราเป็นคู่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องที่สองแล้วหลายคนก็จับตามองของเรามันกดดันหรือบีบมือกันไหมว่าพี่หลิงเอายังไงดีคะน้องออมเราต้องสู้ไปด้วยกัน
อืม
จริงๆก็ไม่ได้ถึงกับกดดันขนาดนั้นแต่ว่าเราหวังว่าทุกคนจะชอบมันดีกว่าค่ะใช่แล้วเพราะว่าพวกเราก็ คงไม่เสียใจเพราะว่าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วจริง
ค่ะ
อย่างออมในเรื่องต้องมีหลบบู๊หรืออะไรกับเขาด้วยไหมคะต้องซ้อมคิวบู๊
อืม
ๆมีเข้ากับเธอซีนหนึ่ง
มีซ้อมนะมีซ้อม
ใช่ใช่
หรอน้องออมก็ด้วย
ซีนหนึ่งค่ะ
โดนไปด้วยเลยเนี่ย
ใช่
เดินไปด้วย ใน part ของมัธยมยาก
น้องไอล่าเนาะแฟนเป็นบอดี้การ์ดโดนต้องไปหลบกระสุนกับเขาเนี่ย
อ๋อแต่หนูก็ต้องรู้คิวด้วยเนาะ
ต้องรู้ค่ะแต่ว่าง่ายเพราะว่าในบทอะเราเป็นแบบสู้ไม่เป็น
สู้ไม่เป็นอ๋อ
ก็เลยนี่หลบอยู่หลังเขาอย่างเดียว
พี่หลิงอ๋ออย่างนี้เหรอ
แล้วเขาวิ่งไปไหนแล้วก็วิ่งตามให้ทันนั่นแหละเหนื่อยเพราะหนูใส่ส้นสูงเขาใส่คอมแบท
อ๋อ
ใช่
เรื่องของความดราม่าล่ะคะ
อ๋อดราม่า
ดราม่ามัน
ดราม่าเหรอคะ
เท่าเรื่องก่อนไหม
เป็นเรื่องของบทเนาะมันก็
อืม
ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็คือเป็นตามบทไปบทมันเศร้าเราก็เศร้าแค่นั้นเอง
อื ม
ค่ะ
แล้ว NC ฉากโรแมนติกล่ะ
เออ
เพราะเมื่อกี้พี่นายบอกว่าเสิร์ฟแบบว่าแบบเตรียมไว้เลย
ฉากโรแมน เสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ
แซ่บแน่ เออดูจาก
<laughs>
น้องออมช่วยอธิบายเป็นภาพให้คำพูดที่ฟังหน่อยจากหน้าที่เราดูสึกว่ามันต้องแบบ
หน้าแล้ว เออ อืมเลยอ่ะ
บอกไม่ได้หรอกนะ
ไม่ต้องเล่าเรื่องย่อแต่แค่ spoil ออกมาว่ามันว้าวยังไง
อ๋อเรื่องย่อเรื่องย่อ
ไม่ต้องย่อแล้ว เอาฉาก love scene มันเป็น
เรื่องย่ออย่าเลยน้อง
ยังไง มันแตกต่างจาก
เดี๋ยวจะยาว
เรื่อง
ฉาก love scene หนอพี่จำได้สักซีนหนึ่งว่าออมไม่รู้ออมกลัวพูดแล้วหลุดอ่ะ
อุ้ยเหมือนกัน ไม่ต่างกัน
อ๋อไม่ต่างกันเหรอ
แชร์คนละครึ่ง
เออ
คนละครึ่งทางอ่ะ
คือเจเจก็ไม่ได้เล่นโซเชียลไงก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาออกมาบ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวออมช่วยคิดแป๊บนึงนะขอเวลาอีกสักครู่
เอาที่เราเล่าได้ที่รู้สึกว่า เออคนละครึ่งทาง
คือออมว่าฉาก love scene อ่ะมันอาจจะแบบมันมาเท่าที่จำเป็นดีกว่านะจากตามแบบตามความพัฒนาของตัวละครสองตัวละครเลย
อ่า เออ
บางทีคนดูอาจจะแบบตบเข่าอ่ะเอ้ยทำไมไม่จูบกันสักทีวะ
อ๋
เอ
อย่างเงี้ย
อ
อ
แบบอีกนิดเดียวเองทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอยู่บ้างนะ
แล้ว มีซีนขัดใจเยอะเหรอคะ
บอกเลยว่าผู้คนเนี่ย ไม่ได้จิกหมอนนะปาหมอนใส่ทีวี เพราะว่าแบบทำไมไม่รักกันสักทีเข้าใจผิดกันอยู่นั่นแหละอะไร
อ๋อ
เออ
อย่างเงี้ยหนูว่ามันมีความอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยนะในเรื่องอ่ะก็ต้องไม่รู้ว่าคนผู้ชมรู้สึกหรือเปล่าแต่ว่าไอล่ารู้สึกก็เลยลองไปดูกันนะ
อ่า อ่าอ่าแล้ว
เออ
love scene ในสไตล์ของบอดี้การ์ดมันจะดุดันหรือว่ามันจะอ่อนโยนหรือมันจะแบบ ยังไง
เออ
ดุดันไหม
ไม่ได้กดดันพี่แค่ถามหลิง
เออ
มันยังไงมันยังไงสำหรับเราพอเราดูโมดูลแล้วมัน
ไม่
ไม่รู้คือเจ้าตัวไม่รู้ว่าดุดันไหมแต่ว่าน้องออมเขินนะ
เออ หน้าแดงเลยไหมหูแดงเลยไหม
น้องออมเขินนะ
ที่เอาทำอย่างเงี้ย
เออเขินอยู่ดีๆก็เขินแต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเขาคือ
อยู่ดีๆก็
เออ
น้องออมบอกว่าเหมือนหลิงอะแบบ ลุกลุกมากกว่าเรื่องที่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋ออ๋อ เข้าหามากกว่านี้เพราะเรื่องที่แล้วเขาเข้าหาเราอ่า
อ่า
เออ
เออ
หรือเราจะมีแจ้งให้คนดูทางบ้านให้ทราบไหมว่าเตรียมไว้เลยเตรียมรับแรงกระแทกอันนี้ไว้
นั่นแหละประมาณเนี้ย
ควร นะไม่ว่าจะดูอะไรก็ควรรับแรงกระแทกไว้ไม่ว่าจะเป็นการแยกจาก
เออ
หรือแบบ
อ่า
ความเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็ต้องรอรับแรงกระแทกอยู่แล้วเนาะ
เออแต่ยืนยันเราไม่ได้เล่าเรื่องย่อเราแค่
ไม่ได้เล่าเรื่องย่อ
พูดให้ฟัง
เราคาดหวังเรื่องเรตติ้ง
หรือว่ามีเวลาอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะเป็นเรื่องย่อ Only You อย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะ
เออ
เออ
ยืนเล่าให้ฟังทีละฉาก
เออ วันนี้ดูหลิงไม่พูดอะไรเลยนะลูก ไม่พูดหน่อยเหรอ
กลัวหลุดกลัวหลุดเหรอ
กลัวหลุด
จริง
เออ
กลัวหลุดมากเลยอ่ะ
ไม่ให้พูดอีกคู่หนึ่งพูดท่านซีอีโอสาวนิดนึงเป็นไงบ้างกับพี่ลี่
เออเมาส์หน่อย
ซีโอสามพี่ลี่เหรอโอ้ย
ได้ร่วมงานกับพี่ลี่
หนูเล่นกับพี่ลี่แล้วหนูรู้สึกว่าแบบหนูได้ความอบอุ่นเหมือนแม่อะ
เออ
อุ้ย แบบมุมดีๆเนาะมุมดีๆเออ
ไม่แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอายุพี่ลี่แต่ว่าเกี่ยวกับว่าเขาเล่นแล้วแบบออมสามารถแบบอินได้เหมือนเขารักเราจริงๆ
อ๋อเขาส่งพลังมา
อืม
ใช่แต่ออมตอนนั้นพี่หลิงไม่อยู่ตอนนั้นสิ่งนั้นไม่มีพี่ตะวันแต่ว่าเป็นน้องไอล่ากับพี่เชอรี่อะไรอย่างเงี้ย โอ้พี่หลิงพี่ออมไม่เคยเห็นที่เชอรี่เลยว่าแบบหมายถึง
อืม
character พี่เชอรี่เป็นยังไงแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ยพอพี่เชอรี่มาได้เป็นท่านประธานอะรู้สึกว่าเออพี่เชอรี่แบบ เล่นได้แบบ เข้าถึงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ท่านประธานเขามีคู่ใช่ไหม
ท่านประธาน
อ่ะทำไมเงียบไปนะ
คู่ค่าอะไรคะ
เออ
พูดยังไงดี
เอ้ย
เวลาที่เห็นพี่ลี่กับพี่ดิวก็อยู่ด้วยกันแล้วเคมีเป็นยังไงคะถาม
โอ้โห ส่งยิ่งกว่ากูอีก
อะไรนะคะ
คุณดิวปิ่นกมลเหรอคะเขาเป็นผู้บริหารของช่อง3นะคะ
เออมันมี ใช
เอ่อ
มี moment มาเขา
เขาจะไม่สามาร ถลงมาเล่นละครได้
แต่ว่าพอเขาไปที่กองมันมี
เออ ในชีวิต
moment มา
เออชีวิตจริงมีไหม
มันมี moment มา
ก็เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาถูกต้อง
เอออยู่ด้วยกันตลอดเวลา
แล้วไม่มี moment มาเพราะเราเห็นนะเราเห็นว่า
จับพงจับผม
จุ่มหัวอย่างเงี้ย
เออลูบหัวแซวน่ารักน่ารักยิ้มให้กัน
ก็น่ารักดีค่ะ
หนู
เอ
อ้าว
ว่า
อ
เอออ่ะ
ก็น่ารักดีค่ะใช่
อะไรอ่ะ
อ่ะสุดท้าย
ร้อน
ให้
ค่ะเพลงประกอบ
อ๋อของหนูปล่อยไปแล้วใช่ไหมคะเป็นเพลงชื่อมนไลท์ค่ะ
ของพี่หลิงไปไหม ใช่
ก็จะมีความหมายที่เหมือนมอบให้กับพระจันทร์
กับฉัน
เอ
เรื่องนี้แหละ
อยู่แล้ว
อ
ใช่ค่ะ
พูดพระจงพระจันทร์อะไรกับฉัน
เออ
ก็มุนใช่ก็เธอแหละ ค่ะก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะ
ของน้องออมมีค่ะ
ปล่อยยังปล่อยยัง
ยังไม่ปล่อยเลยเดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะระยะไกลของดวงจันทร์ค่ะก็จะเกี่ยวกับ พี่ตะวันอะไรเงี้ย
อ่า
ว่าแบบลองดูลองดูเฮ้ยซิงเกิลแรกของดิฉันนะคะ
เออ
อ๋อเออจริงด้วย
ใช่เพราะว่าเรื่องที่แล้วอ่ะเรามีคู่กันใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเดี่ยวครั้งแรก
ใช่ใช่เรื่องที่ไม่ได้ละใช่ใช่
โชว์พลังเสียงเลยไหมคะ
โชว์พลังเสียง
เออ โอ้
high note
เออมาแน่
แต่เราต้องเต้นสิเพราะในเรื่องเราเป็นไอดอล
high note พี่บอกเลยในนี้จะมี high note ด้วย
เขาเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งนะคะ
เออ
เจนห้า
ไม่เสียชื่อแน่นอน
เบอร์หนึ่งจ้ะ
เอออ่ะ
อย่าโปรโมทเยอะเดี๋ยวอายเขา
ให้ฝากเพราะทุกวันศุกร์มันจะขยายมากขึ้นมันไม่ได้แค่ชั่วโมงเดียวเหมือนครั้งที่แล้ว
อ๋อ ก็คือช่วงเวลา on air จะขยายมากขึ้นนะคะ
on air เวลา on air
เริ่มตั้งแต่2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม
จริงค่ะ
ค่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะซีรีส์ที่เราตั้งใจทำออกมา ให้ครบรส
อืม
หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะคะเพียงเธอ Only You ค่ะทางช่อง3กด33นะคะแล้วก็ฝากแฮชแท็กด้วยนะคะ ขึ้น X หรอ
ใช่ ฝากแฮชแท็กด้วย เดี๋ยวก็น่าจะมี Only You the Series แบบ
ใน X ค่ะ
EP 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึง
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ถ่ายรูปค่ะ
พี่หลิงพี่ออมข้างนี้หน่อยนะยืนตรงนี้
อ่าเริ่ม
ยิ้มดิ
อ่ะตรงนี้ก่อน
แต่มาข้างนี้หน่อยนะ